สวัสดีค่ะ Film Channel นะคะจากนราธิวาสเรามุ่งสู่กาญจนบุรีแล้วตอนนี้เป็นขาลงแน่นอนที่สุดเมื่อมาถึงชุมพรสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้คุณผู้ชมได้รู้จักนั่นคือสวนส้มนายดำก็คือนะคะมีตั้งแต่เรื่องราวของผลไม้ นะคะแล้วก็ห้องน้ำที่สะอาดดิฉันเคยมีโอกาสพาลูกค้ามาแล้วมาฟังบรรยายกับเจ้าของสวนวันนี้เรามีโอกาสมาถึงตรงนี้แล้วก็บังเอิญค่ะตอนแรกดิฉันนึกว่าเจอพานโรงที่จริงไม่ใช่เขาอยู่แบบนี้จริงๆค่ะเดินไปนู้นแล้ว <laughs> แกะกล้วยไม้ไปนู้นนั่นคือเจ้าของนะคะ นะคะและที่แปลกดิฉันมาทุกครั้งนะคะ รถของเขาจอดจะเป็นตองหมดเลย และนี่ตองเก้าตองหนึ่งตองห้าตองสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
คุยด้วยได้
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ หนูมาจากนราธิวาสค่ะจาก Film Channel นะคะค่ะอ่าค่ะเป็นไงบ้างคะที่นี่ตอนนี้ลูกค้าเป็นยังไงมีจุดขายยังเป็นส้วมเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไงคะท่านคะ
ครับส้วมนั้นก็ คนรู้จักมาก็ยี่สิบปีแล้วครับ
ค่ะนะคะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าจุดที่คนมาเที่ยววันนี้ก็คือ
ดังมาก
เป็นจุดฟอกปอดของคนเดินทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
นะครับ
ไอเดียดี
ซึ่งมีบรรยากาศที่เขาเรียกกันว่าแก้มลิงต้นไม้
อ๋อแก้มลิงต้นไม
กลับหลัง้หัน
ครับมีทั้งต้นไม้ดูดสารพิษ
กลับหลังหันมาเลยครับ
ค่ะ
นะครับ ทั้งห้าสิบชนิดของโลกก็อยู่ที่นี่
อ๋ออย่างเช่นอะไรคะ
ก็มีอย่างที่เรารู้จักเนี่ยก็มีพวกพลูด่าง
ค่ะ พลูด่าง
สาวน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปะ
โอ้โห
ต้นวาสนา
แป้ง ค่ะ
อันนี้ง่ายๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้ทั่วไปฟอกอากาศ
อือหือ
และที่เยอะก็คือไม้อิงอาศัย
นี่จุดแข็งของเขาใช่ไหม
ที่ไม่ใช่กาฝาก
เอ่อที่ไม่ใช่กาฝากแต่ไม้อิงอาศัย
อ๋ออ๋อ
ครับ แล้วก็มันจะไล่ระดับเหมือนกับเป็นคอนโดต้นไม้
อ่า
นะครับ ทำให้ตัวเขาเนี่ยช่วยลดมลพิษและดูดซับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
ที่นี่ไม่เคย เกินเกณฑ์มาตรฐานเลย
อืมหมายถึงมาฟอกปอดจริงๆถ้าใครแวะมาที่นี้อร่อยด้วย
นะครับ ใช่ครับฟอกปอด ครับ
เป็น
ห้องน้ำสะอาดด้วยแล้วก็มาสูดเหมือนกับว่า
ครับ
คำว่าฟอกปอดเนี่ยได้เลยนะได้
ได้เต็มปอด อ่าก็ใช่
ครับ
เรื่อง
ค่ะ
เป็นจุดฟอกปอดครับ
ในในช่วงนี้เลย
หรือจะถามว่าสังเกตเราลงมาเราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆเราก็ยังสับสนว่าใช่อ่า
ทุเรียนกวน
กล้วยไม้หรือว่าต้นไม้ดอกไม้ที่เป็นดอกไม้ป่าแล้วก็มีกลิ่นทุเรียนด้วยอ่อนๆผสมวันนี้ทำอะไรอยู่คะที่ตรงนี้คะ
ครับ <laughs> ก็ก็ถ้าถ้าเกิดเป็นกลิ่นของดอกไม้เนี่ยที่นี่จะ
ค่ะ
อ่ามีเขาเรียกว่าดอกไม้หอมของไทย
อ่าฮะ
ที่อยู่ในเพลงอุทยานดอกไม้ครบทั้งสี่สิบห้าต้นเลยครับ
ชมผักกาจำปาจำปีกุหลาบราตรีพะยอมอังกาบทั้งกันนิกาลำดวน
ใช่ครับ เนี่ยอยู่ที่นี่ครบทุกต้น
โอ้ถูกต้น
ถ้าจะจะชวนคนมานี่ให้เขามาทางยังไงครับมาทางไหนคนกรุงเทพคนอะไรจะให้เส้นทาง
<laughs> ก็ก็ ก็ก็ก็สามารถ คนที่เดินทางบนถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด
อ่า
กิโลเมตรที่ห้าสิบสี่แวะได้เลยครับ
ค่ะ ไม่ดิฉันอยากจะบอกนะดิฉันอยู่กับ เอ่อนายดำมาตั้งแต่สมัยเป็น Amazing ดี เจ ทัวร์มารุ่นแรก
อ๋อ
ๆแล้วก็มี
นานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานมากตอนนั้นน่ะ ดังมากส้วมแย้ส้วมรัวส้วมทาซานแล้วก็มาพัฒนาเป็นส้วมลอยฟ้า
ใช่ครับใช่
แล้วก็มาตรงนี้ยังไม่มี แล้วตอนนั้นที่ดังมากคือกาแฟขี้ชะมดที่นี่รู้สึกว่าเป็นที่แรก
ครับครับ
นะคะ และมีการบรรยายให้กับกลุ่มสตรี กลุ่มอสมที่มาแวะมา และเราก็ได้กินของอร่อยไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ต่างๆ ที่ทำมาจากธรรมชาติมีกล้วยที่เข้ามาจากสวนจริง ๆ และส้มที่นี่อร่อยมากๆใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้รับประกันเลยครับ
รับประกันค่ะ
เพราะว่าเป็น อ่าเป็นแหล่งผลิตผลไม้คุณภาพของประเทศมากว่าสามสิบปีแล้วครับ
ค่ะนะคะ เรียกจะบอกว่าจะบอกนี่เป็นเจ้าของเลยนะคะ ตอนนี้
ใช่ก็อยู่กัน สี่คนพี่น้อง
ค่ะนะคะ
นะครับอยู่ดูแลกัน
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเป็นคนที่บุกเบิกมาตั้งแต่อดีต เรียกว่านายดำมาตลอดเรามาถึงปุ๊บอ้าวไม่ได้ดำเหมือนชื่อเลยท่าน แล้วก็ท่านมีความรู้และทุกครั้งที่พวกเรามาท่านจะเป็นคนที่เอ็นดูพวกเรามากๆ และจะชวนพวกเราเนี่ยกินนู่นกินนี่ตลอดนี้เป็นรุ่นลูกที่บริหารจัดการต่อไปก็จะเป็นรุ่นหลานแล้วนะคะเที่ยวของบ้างคะสักสุดท้าย
ใช่ครับ ก็จริงๆก็คือเราอยากให้เป็นจุด พักรถพักกายพักใจ
ค่ะ
สำหรับคนที่เดินทาง
ค่ะ
รู้สึกการ
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นที่ปลดทุกข์
ค่ะปิด
เพราะว่าเรามีส้วม ไว้ให้ปลดทุกข์ทางกายเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาพักกายพักใจและก็สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดได้ที่สวนนายดำไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ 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 อย่าลืมนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีการเก็บค่าผ่านประตูแต่อย่างใด
ครับไม่มีไม่มี
เราเปิดตั้งแต่เวลา
อ่าเจ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นครับ
ทุกวันไหมคะ
ทุกวันเลยครับ
ทุกวันที่สวนส้มนายดำจังหวัดชุมพรที่พักระหว่างพรานที่คุณสามารถมาฟอกปอดเหมือนกับแก้มลิงต้นไม้นะนี่
ต้นไม้ แห่งเดียวของประเทศครับ
แห่งเดียวของประเทศไทยนะคะ มาที่นี่ปลดทั้งทุกข์ปลดทั้งโศกแล้วก็อิ่มอร่อยด้วย นี่คือ Film Channel จังหวัดนราธิวาสกับดิฉันดีเจบุษราขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักคะอยากจะบอกว่าที่สวนนายดำนี่ ดิฉันชอบอย่างหนึ่งก็คือ เก้าอี้นั่งของเขาเนี่ยเขาจะใช้ก้อนหินเนี่ยนะคะมนมนเป็นก้อนหินน้ำตกเนี่ยมาประดับประดาซึ่งดูว่ามันเป็นของแปลกมันแปลก แต่ก็มีประโยชน์ด้วย ท่านลองนั่งดูเหมือนกับว่าเรานวดก้นนะคะนะคะ นวดก้นแล้วก็นั่งนิ่งๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆเลย แล้วก็จะมีที่เดินด้วยนะเอาท่านตามมาดูท่านตามมาดูนี่ค่ะอันนี้นวดเท้าเลยนะคะ เนี่ย นี่เป็นกองอุจจาระใหญ่มาก <laughs> เนี่ยตรงนี้เวลาเดินต้องถอดรองเท้านะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันถอดรองเท้าให้ดูแล้วก็เดินไปข้างบนเนี่ย เป็นการนวดฝ่าเท้าอย่างดีเลย อืมเนี่ยค่ะ รู้สึกสบายมากเลย นะคะ บอกแล้วว่ามาที่นี่นอกจากฟอกปอดแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายด้วย
ไม่ถอยแรงอับเรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทาน
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด